อันนี้ครับอ่าเหมางานศพของตานะครับเหมาไอติมพันห้า แล้วก็ จักพ่อค้าพ่อค้าก็ว่าอยากให้ท่ายพ่อค้ากับเหมาไอติมเด้อ
อันนี้นายกเลยค่ะเอาเข้ามาพี่เนี่ยจังหวัดนายกจะออก
เอาเอาเอา
อันนี้ถ้าก็ลุก
เด้อครับมางานศพของตาเด้อ มางานศพของตาเด้อ นี่ เหมาไอติม
ซอยซอยซอย
เอาไปได้อยู่ไปได้อยู่
ได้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  เดนนี่เข้าเข้าได้ครับเดน มันมันทำไม่ได้
พอแล้วเราเราย่างได้อยู่
มาแล้วของเรา
เด้อมีถ้วยเดียว พอละพอละพอละพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่อาร์ตก่อนจะออก
พอละพอละ
การได้ออก
บอกว่าแค่แค่เดินไปซื้อครับ
โอ้
ไปเลย
จะเดินเลยบอก
อันนี้อันนาดานาดาด้วยครับนาดาเลี้ยงไอติมครับงานศพของตาพันห้าครับ โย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 
อันพอซะก่อนเอากินละพอซะก่อนให้เราอัดเอาไว้แจกคนต่อแรงให้เราเอาถังลงมามืออื่นเจ้ามาเอาเอาเงินให้เราบอก
มันมาเนี้ย
ปิดเอาลงมาเมื่อถังเจ้านี่แล้วเจ้ามาเอา
ร้องครับผมไปซื้ออยู่นี่แหละคำซีนั่นก็เลย
เอาข้าวเงินให้เราบอกสองทุ่ม
ถ้าแจกใส่กันมีตู้เย็นกับอาร์ตเขา
บ่
ได้ครับ
นักนักยิ่งคนอยู่ฮอดแรงคือเมาแล้วเราไม่ได้ไป
ไปจะไปกินข้าวก่อนเพราะว่าสองทุ่มเขาจังเลิก
เราอยู่ก็ยังบอกเราอยู่เอา
อยู่ เจ้ากิน
อันนี้ครับเด้อเนี่ยงานศพของตาเด้อวะเนี่ย แล้วอันเมาแล้วครับเมาไอติมพันห้า
แล้วเราจะโย่เอามาใส่ถุงใส่ถุงจะไปใส่ช่องฟิต
เออ
เดี๋ยวมึงยับหนีซะก่อนนะมึงนี่ ได้ได้ที่ไปเข้าช่องฟิตไว้
เออเดี๋ยวขอตักซะก่อนครับแล้วจะเอา ให้พอกันอยู่นี่ซะก่อน
อันเอามันคืออันนี้อันนี้มันบอกเออโอเค
รถนะบ่ให้ลง รอได้แค่งานนะครับเดี๋ยวจะบ่ยากดอก ให้พอซะก่อนครับ
ไปเอาถ้วยมาให้ยายสามสี่หน่วยถ้วยถ้วย
นี่นะครับเพราะอันนาดาเพิ่นอันเมาเจ้าภาพจะอยู่ใส่ดอก หานาดาก่อนเพิ่นเมา พันห้า นาดาอยู่ใส่เนาะบัดนี้
เจ็บแอวเลย
นาดาอยู่ใส่เนาะบัดนี้ เอาผู้ใดเมาพันห้าเนี่ยเอาอัน เอฟ ซี เขาอันนั้นมา ผู้ใดพันห้าเป็นผู้มาไอติมมาพันห้า เดี๋ยวมามาไอติมจักบาท มาไอติมจักบาท พันห้า
โมเมนต์สองปัญหาบ่
คือใจหลายแค่สาเขาพันห้า
ก็ธรรมดาก็จะ
เออนี่แหละครับครับงานศพตาเด้อครับแล้วก็อันเพิ่นนาดาเพิ่นเมาครับ ครับครับ
มาเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะ เอฟ ซี ลูก เอฟ ซี
ไม่นุ่มไหนนุ่มมัน
พี่ครับนาดาอันเพื่อนเหมาไอติมนะครับเหมาไอติมเลี้ยง เหมาไอติมเลี้ยงในงานนี่แหละครับนาดาเพิ่นมาครับ ก็มาเจอกันหลายๆคนนะครับเด้อเพิ่นเหมาหมดแหละ
มีหมอถั่ว
คุณครับ
น้ำแข็งมัน
เออนี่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 
คุณ
โอ้ขับ
โคตรแซ่บเลย โคตรแซ่บเลยครับไอติมฮะพูน เมาพ่อค้าเมื่อไหร่พูนพ่อค้ามือสั่นเลยครับมื้อนี้บ่ต้องไปใช้
ถือจับถือไว้
พ่อค้าบ่ต้องไปใช้แล้ววันนี้มาบ่งเดี๋ยวจบเลย
แข็งระเบิด
เอาเอาไปให้ดาเรียนกับตาตัวนี่นั่งนี่
เออน้ำแข็งเลย
อ่านมามื้อเดียวจบเลยครับ
เอาเอาเอาให้แขกก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนาดาเด้อนาดาเพิ่นเลี้ยงอ่ะไอติมเด้อมื้อนี้ฮะ
ไม่น้ำแข็งหลอดก็มาเท
นาดาเลี้ยงไอติมมื้อนี้ฮะ จกหมดถุง พูน
เราให้จะขาย
เบิ่งหนูบัดนี้
เราตักผมเราก็ไม่ได้เงินเต็ม
เราญาติเราสั่นอยู่ไหมเราจะโบกเนี่ยนะนี่
เขาเรียกอะไรนะขนมปังบ่
ไอติมไอติมขนมปังมา
ขนมปังไม่มีนะ
ครับ พูดมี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 
นี่เดี๋ยวเอาให้ประเพณ
มีมีมีป้าเพงกับป้าแดง
ป้าแดงเนี่ย
เออนี่นี่นี่เอา
พูด อ๋อขอบคุณหลาย ๆ เด้อนาดาเด้อ
ขอบคุณหลายๆโบ้ย
ขอบคุณพูด
นางฟ้ามา
ปลานางฟ้าให้ละ เอาอีกสักห้าพันได้อยู่บน ยังบ่พอ
บอกว่าพี่เพนจะ
อ่าเด้อครับเด้อดิ พอค่าเพิ่น
นี่นี่นี่เอาให้พอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้เอาให้พี่เพนนี่ใส่
อันขออนุญาตอันพ่อค้าไปถ่ายรูปแล้วเพราะว่าถ่ายได้เลยครับ
มาทุกคนนะถ่ายรูป
ถ่ายได้เลย
พรุ่งนี้ก็ได้เด้อ
อะไรมันตักมันจะวิ่งแหละมันตักมันจะเป็นลม
เออ
เมื่อกระโดดกระโดดคนมันแล้ว
เอา ขอบคุณค่ะตอนนี้แม่
ตามพี่แดงนะ
เอาเอาให้เอาให้ประแดงเอาขนมปัง
อันนั้น ลูกให้เรากินดีกว่าถูกก็ได้เราสิบ่มีแห้ง
โอ้ยเรามีแห้งเราได้เงินพันห้าแต่ว่าเราตักอยู่นี่สามทุ่มแล้วก็บ่เมื่อแล้วว่า เราไปรออ้อมบ้านเราจักสิเมื่อทางบ่เมื่อนะ
โอ้ยหน้าหนาวเลย
บักจะบักจิ้วมึงก็หนีเนี่ยกว่าจิ้วมึงหนีให้กูย่างเนี่ยกว่า มึงหนีให้กูย่างเนี่ยกว่า
หน้าเราไปเนี่ยเออ
โอ้สิเป็นยังไงแบบนี้เลย
นม
มานม
เอาแล้ว
เออตั้งเลย
มีอายุหรือเปล่าหมดอายุหรือเปล่านี่
อายุเลย
เปลี่ยนคู่มือครับบ่ได้เอานมอายุมาขาย ตายห้าเลยนม
โอเคครับ อันนี้อัน
อันนี้มันจะถ่ายรูปลงเฟซ
หน้าดานเพื่อนอัน เพื่อนเอาอันนั้นเลยเด้อครับเด้ออันเพื่อนเหมาก็เป็นบุญครับ ให้ให้ตาแล้วก็ มากะบ่ได้อันนั้นเป็นไดดอก แล้วก็อยู่กับป้าแดง
ได้อยู่
นี่ครับ
เมียมึงบอก
ป้าแดงเพื่อนเพื่อนยังงงอยู่ เพื่อนยังงงอยู่ เอาโอเคเด้อเพื่อนยังงง
ตีนกานี่มันสูงปาน
เอาเป็นยังงงเด้อแล้วก็ขอบคุณอันนาดาเด้อครับมื้อนี้ก็อันไอติมไอติมถังนึง แล้วก็มีลูกหลานมาด้วยครับด้วยกับสำนี่แหละ แล้วก็มากาตาครับลูกหลาน ครับไปหมดแล้ว
ไม่รู้มันจะคือบรรยากาศนะลูก
แล้วก็อันแล้วก็ขอบคุณนาดาด้วยครับอันสำหรับมื้อนี้ฮะ
ครับ
ที่เรียกว่าสิโคอยู่พันห้าไอ้เพิ่นว่าพันห้าสิโคห้าพันบาทนี่
ครับ
บ่อยากเอาพันห้าได้บัดนี้ก็นาดาฮะเอาห้าพันรถบัดนี้
ได้ เดินไปเดินมาลำห้าพัน
เออ
กูเป็น เอฟ ซี มึงเนี่ย
เม่นบ่ อ๋อคักแล้วบัดนี้ เอาได้บัดนี้ คำสิโน่ได้บัดนี้ มันต้องห้าพันแล้วผมเป็นพันห้าแล้วบัดนี้
เดินไปเดินมาลำห้าพัน
เอา การ
เออลูกพลสีมา ลูกพลสี เราบอกลูกพลสีแล้ว
โอ้ม้วนแล้วเลยเนาะ
การ ก็ขอขอบคุณนะครับเด้ออัน
เลี้ยงตอน
ที่ว่าดีซีแต่หลายคนแล้วก็เราขอบคุณ
ครับกินข้าว
มื่อนี่อันนาดาแล้วก็เพิ่นมา
รู้
มาไก่แล้วก็มาไก่มาใกล้แล้วก็ เพิ่นก็มาเลี้ยงไอติมอยู่พันห้าก็ขอบคุณนะครับเด้อแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ
ครับ
ครับเบอร์เวอร์ผู้กินแซ่บพี่
ท่านผู้ชมกี่ร้อยนะ ผมกินแซ่บลงทุนมันจะรีผู้
ผู้กินแซ่บพี่
เอาจากแค่
ได้อีกมันจะคมบรรยากาศพอ
ผู้กินแซ่บเดียวเว้ยเอาได้ฝากกดไลค์
อืม
ฝากงั้น
อ่าไม่หนังกระตะบุกบอก
เอาจากแค่ไอ้คนติดตาม
เออช่องจิวจิ Channel
บักหัวแดงในลูกคนที่หนึ่ง
ครับ
จิตติ Channel
จิวจิ Channel
จิวจิจิวจิ
อืม
ลูกสุดท้ายกับบักเงี้ยวๆอันนั้น
ครับอันนี้อัน
ลูกคนที่ห้ากันนั้น
เพิ่นก็ฝากเด้อครับอันอันนี้อัน
หกเหรอ
เอาอันก็อันซ้ำนี้นะครับขอกล่าวสวัสดีสำหรับอันมื้อนี้ก็เป็นเป็นของอันนาดามาให้มาดามาเลี้ยง ไอ้ตายไอติมมันก็ยังเมาอยู่พันห้ายังบ่เหลืออยู่ <laughs> ไปเด้อครับเด้อเอานาดาขอหน้าครัับสวัสดีครับ
คร บ ครับ
ไปเด้อครับสวัสดีครับ